สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอไอเดียนวัตกรรมนะคะ ภายใต้โจทย์ Less Sodium การลดบริโภคโซเดียมเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตค่ะ โดยหลังจากการที่เรานะคะไปสืบค้นข้อมูล วิเคราะห์ และประมวลผลหัวข้อออกมานะคะ เราก็ได้ออกมาเป็นการศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัด Piperine จากพริกไทย ในการกระตุ้นต่อมรับรสเค็ม เพื่อพัฒนานวัตกรรมแผ่นแปะลิ้นสำหรับลดการบริโภคโซเดียมในอาหารค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เรามาทำความรู้จักกับสมาชิกในทีมก่อนดีกว่าค่ะ โดยสมาชิกในทีมของเรานะคะ ประกอบไปด้วย นางสาวกิ่งฉัตร บูรณพาสนางสาวสุวรรณทิพย์อารักษ์วงศ์ นายธัชชัยลำเจียก จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี นายวิทยาวิจิตรยืนยง และนายศรัณย์ภัทร ปานเจริญ จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ที่มาและความสำคัญค่ะ การรับประทานอาหารเนี่ยเป็นกิจกรรมที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากค่ะ จึงทำให้อาหารของมนุษย์นะคะ มีความหลากหลายมากขึ้น ตามความต้องการและความชื่นชอบของแต่ละบุคคลค่ะ ก่อให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมการปรุงแต่งรสอาหาร ซึ่งวัตถุปรุงแต่งส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบด้วยแร่ธาตุโซเดียมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นผงชูรส หรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตก็มีโซเดียมเป็นส่วนประกอบสูงมากถึง12%ค่ะทำให้ในปัจจุบันนะคะ มีปัญหาการบริโภคโซเดียมมากเกินความต้องการของร่างกายค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะยังไม่ได้รับการตระหนักรู้มากเท่าที่ควร โดยเฉพาะในประเทศไทยค่ะ จากสถิติการบริโภคโซเดียมคลอไรด์ขององค์การอนามัยโลกนะคะ ในปี 2563 พบว่าปริมาณการบริโภคโซเดียมของคนไทยที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปเนี่ย โดยเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่ 5.31 กรัมต่อวันค่ะ ซึ่งมากกว่าปริมาณการบริโภคโซเดียมโดยเฉลี่ยทั่วโลกนะคะ ที่อยู่ที่ 4.14 กรัมต่อวันค่ะ และสูงกว่าปริมาณที่องค์การอนามัยโลกแนะนำไว้นะคะ ที่ไม่เกิน 2 กรัมต่อวันค่ะ โดยการบริโภคโซเดียมมากเกินความต้องการเนี่ย จะก่อให้เกิดผลเสียอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ เช่น การก่อให้เกิดการเสื่อมของไต เมื่อไตทำงานได้ลดลงนะคะ จะก่อให้เกิดการคลั่งของเกลือ การบวมน้ำ ส่งผลให้ความดันโลหิตสูง เกิดโรคไต โรคหัวใจ และหลอดเลือดตามมาในอนาคตค่ะ เรานะคะจึงจำเป็นต้องมีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อแก้ไขปัญหาการบริโภคโซเดียมที่มากเกินความจำเป็นนี้อย่างเร่งด่วนและมีประสิทธิภาพค่ะ
โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยก็คือทำให้กลุ่มเราเนี่ยได้เกิดแนวคิดนวัตกรรมขึ้นมานะครับ แนวคิดนวัตกรรมของเราก็คือแบบหนึ่งนะครับโซเดียมแบบต้องลดลงแต่ว่าอาหารเนี่ยยังอร่อยนะครับ ซึ่งการที่จะไปนวัตกรรมตรงนี้เราก็จะมาดูกันก่อนว่ามนุษย์คนเราเนี่ยสามารถรับรสได้อย่างไรนะครับ ซึ่งอันแรกก็คือลิ้นของเรานะครับ ลิ้นของเราเนี่ยจะมีตุ่มรับรสนะครับซึ่งจะมีเซลล์รับรสซึ่งมันจะรับรสทั้งรสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวรสขมนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเมื่อเรากินอาหารเข้าไป พอเรากินอาหารเข้าไปอาหารมันจะให้สารเคมีออกมานะครับ ซึ่งสารเคมีตรงนี้มันจะถูกแปลงเป็นพลังงานเคมี แล้วพลังงานเคมีตรงนี้ครับ มันจะกลายเป็นพลังงานศักย์ไฟฟ้า มันจะกลายเป็นศักย์ไฟฟ้า ซึ่งศักย์ตรงนี้เขาเรียกว่า action potential ซึ่งเมื่อเกิด action potential แล้วเนี่ยมันจะทำให้ไปกระตุ้นของโซเดียม channel นะครับ มันจะเป็นช่องให้ไอออนโซเดียมให้ไอออนของโซเดียมเนี่ยเข้ามา และหลังจากนั้นนะครับ เมื่อไอออนของโซเดียมเข้ามาในผ่านช่องนี้นะครับ มันจะทำให้ไปกระตุ้นสมอง มันจะทำให้ไปที่กระแสประสาท แล้วจะส่งไปที่สมองทำให้คนเราเนี่ยถูกรับรสได้ออกมานะครับ ว่าเป็นรสอะไรนะครับ
ต่อมานะครับจะมาขอกล่าวถึงสาร Piperine ที่พวกเราใช้ในนวัตกรรมของพวกเรานะครับว่าสารนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์อะไรบ้างนะครับโดยสาร Piperine นะครับเป็นสารที่พบมากในพริกไทยนะครับเป็นสารในกลุ่มอัลคาลอยด์ปัจจุบันนะครับมีการนำสารนี้เนี่ยมาสกัดใช้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามร้านขายยาหรือว่าตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยครับเพราะว่าสารนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมนุษย์มากมายนอกจากนี้นะครับก็ยังไม่เป็นพิษต่อมนุษย์อีกด้วยครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีรายงานพบว่าสาร Piperine ในพริกไทยเนี่ยเป็นสารในกลุ่มอัลคาลอยด์ที่สามารถกระตุ้นโซเดียมไอออน channel บนตุ่มรับรสเค็มบนลิ้นของเราได้นั่นเองครับและ2นะครับก็คือมีรายงานพบด้วยอีกว่าการเพิ่มสัดส่วนสมุนไพรในอาหารเนี่ยสามารถกระตุ้นต่อมรับรสเค็มได้ครับ ต่อมานะครับจะมาขออธิบายว่าแล้วทำไมนวัตกรรมแผ่นฟิล์มของเราเนี่ยมันถึงลดการบริโภคโซเดียมได้แล้วมันมีคุณสมบัติพิเศษอะไรต่างกับนวัตกรรมอื่นๆนะครับนวัตกรรมแผ่นแปะลิ้นของพวกเรานะครับมีคุณสมบัติพิเศษตรงที่แม้ปริมาณโซเดียมจะลดลงแต่เราก็ยังสามารถรับรู้รสเค็มได้เท่าเดิมนั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับยังมีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์และก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการรับประทานดังนี้ครับ1นะครับในแผ่นฟิล์มนะครับมีสารสกัด Piperine ที่ทำหน้าที่กระตุ้นต่อมรับรสเค็มบนลิ้นของเรานั่นเองครับ และ2นะครับก็คือประกอบด้วยสารที่ปลอดภัยต่อร่างกายสามารถย่อยสลายได้ง่ายตามธรรมชาติครับและ3ก็คือแผ่นฟิล์มมีลักษณะบางใสไม่สร้างความระคายเคืองต่อเซลล์หรือต่อร่างกายของเรานั่นเองครับและ4นะครับมีข้าวเจ้าเป็นสารก่อฟิล์มสนับสนุน Circular Economy ตามหลักเป้าหมายความยั่งยืนหรือว่า BCG โมเดลของประเทศไทยอีกด้วยครับ และสุดท้ายนะครับจะมาขอกล่าวว่าแล้วทำไมแผ่นแปะฟิล์มของเราเนี่ยมันทำงานยังไงมีหลักการอะไรนะครับโดยจะขอแบ่งออกเป็น2สภาวะนะครับก็คือ1ในสภาวะปกตินะครับและ2ก็คือสภาวะที่มีแผ่นแปะลิ้นของพวกเราแปะอยู่บนลิ้นนะครับ โดยขอเกริ่นก่อนนะครับว่าในสภาวะปกติเนี่ยหรือว่าในกรณีที่ยังไม่มีแผ่นแปะลิ้นของเรานะครับมนุษย์เราจะรับรู้รสเค็มได้โดยการที่โซเดียมไอออนในอาหารเนี่ยผ่านเข้าไปบนตุ่มรับรสเค็มแล้วก็ไปสัมผัสกับเซลล์รับรสในตุ่มรับรสนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการแปลงเป็นกระแสประสาทส่งต่อไปที่สมองเราจึงรับรู้รสเค็มออกมานั่นเองครับ ต่อมานะครับเมื่อเรามีแผ่นแปะลิ้นของพวกเราที่มีสารสกัด Piperine อันพิเศษของเราเนี่ยอยู่บนลิ้นนะครับสาร Piperine ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้โซเดียมไอออน channel เนี่ยเปิดออกมากขึ้นหรือว่าเปิดเป็นเวลานานขึ้นนะครับทำให้โซเดียมไอออนเนี่ยสามารถผ่านเข้าไปได้มากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยผลที่ตามมาก็คือแม้ปริมาณโซเดียมในอาหารจะลดลงแต่ว่าเราก็ยังรู้รสเค็มได้มากเท่าเดิมนั่นเองครับ
ต่อมาจะเป็นกระบวนการขึ้นรูปแผ่นฟิล์มค่ะ โดยเราจะทำการหาความหนาที่เหมาะสมของแผ่นฟิล์มก่อน จากนั้นทำการจำลองโครงสร้างสามมิติของแผ่นฟิล์ม เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการนำมาใช้จริงในช่องปาก ผ่านซอฟต์แวร์สำหรับการดีไซน์หรือว่าโปรแกรม SolidWorks นั่นเองค่ะ
ต่อมาผมจะเป็นขั้นตอนการทำฟิล์มนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะนำ rice flour นะครับผมมาปรับ pH เป็น pH ที่ pH 10 นะครับผมด้วยการเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่2เนี่ยเราจะนำ rice flour ที่ปรับ pH แล้วเนี่ยนำมาเติมกับน้ำ ปริมาตร 100 มิลลิลิตรครับผมแล้วก็กวนให้เข้ากันเป็นระยะเวลา 15 นาทีครับผมขั้นตอนที่3นะครับผม เราจะมาผสมกับ plasticizer นะครับผมซึ่งประกอบด้วยซอร์บิทอลแล้วก็กลีเซอรอลนะครับผมอย่างละ 0.2 กรัมต่อวัตถุดิบแห้งครับผมขั้นตอนที่ 3 เราจะนำมากวนให้เข้ากันนะครับผมเป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะครับผมที่อุณหภูมินะครับผม 85 องศาเซลเซียสครับขั้นตอนต่อมาเราจะเทลงบนแผ่นกระจกครับผมแล้วก็นำไปอบที่อุณหภูมิ 30 องศาเซลเซียสครับผมเป็นระยะเวลา 4 ชั่วโมงครับ
สุดท้ายนี้พวกเราก็หวังว่านวัตกรรมแผ่นฟิล์มนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาโซเดียมในอนาคต กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ